สัจจังเวอมตะวาจาคำจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระธาตุเจดีย์เมืองนครศรีธรรมราช องค์พระธาตุมีอายุมากกว่า 1,400 ปี เป็นเจดีย์ทรงลังการะฆังคว่ำ มีความสูงถึง 55 เมตร 78 เซน บนยอดของเจดีย์มีทองคำอยู่ถึง 800 ชั่ง ข้างในองค์พระธาตุเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระทันตธาตุ หรือพระเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระธาตุตั้งอยู่ภายในวัด พระมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัด ธรรมยุต อินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกนะครับ ส่วนพระประธานภายในพระวิหารหลวง คือพระศรีสักยมุนีศรีธรรมราช เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยกออิฐถือปูน ลงรักปิดทอง มีขนาดหน้าตักกว้าง3 วา 1 ศอก 12 นิ้ว มีความสูงถึง 5 วา ประเพณีแห่ผ้าขึ้นห่ม พระธาตุจะจัดขึ้นในวันมาฆบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี การห่มผ้าพระธาตุเป็นอามิสบูชาอย่างหนึ่ง เมื่อรู้ว่าเจดีย์ใดมีพระบรมสารีริกธาตุ ก็จะถวายผ้าห่มพระเจดีย์ถวายเครื่องหอมดอกไม้น้ำมัน ยาและกุศลอื่นๆ เพื่อประกาศให้รู้ว่าดินแดนแห่งนี้ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ ททมาโนปิโยโหติ แปลความหมายว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ปัจจุบันวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร มีพระเทพวิญญาภรณ์สมปองปัญญาทีโป ปริยัติธรรม 5 ประโยคเป็นเจ้าอาวาส ช่วงนี้เป็นประเพณีวันสารทเดือน 10 ประเพณีชิงเปรต เป็นงานบุญประเพณีของคนภาคใต้เป็นความเชื่อของ พุทธศาสนิกชนที่เชื่อว่าบรรพบุรุษได้แก่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว จะมารับส่วนบุญส่วนกุศล สุโขปุญญัสสะอุจจโย ซึ่งแปลความหมายว่า การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ